ไอเนี่ยพี่ผมอธิบายอยากอธิบายให้ฟังนิดนึง เขาบอกว่าเขาปีนขึ้นรถแล้วเขาก็ซ่อมรถถูกต้องไหม แล้วเขาก็โดนปั๊มรถ
ใช่
อ่าแต่ผมไปฟังตอนนั้นผมอยู่ dg ฮะตีกับ เจ เค
อืม
พี่โนหัวลากอ่ะซัดทุกคันยืนตอนนั้นยืนกันบนรถห้าหกคน
อืม
ผมมองว่ามันเป็น gameplay นะเพราะว่าเราไปยืนบนรถเราไม่ได้ชนคนหรือชนรถ นึกออกป่ะพี่
ว่าไงพี่โอมครับ
ตอนนั้นพี่โนซัดเรียบเลย
เขาจับใช่ป่ะ
ใช่
ใช่จ้ะเขาจับไปหมดแล้วพี่เดี๋ยวผมประกาศให้พี่โนฝากพี่โนฝากประกาศหน่อย
เราไปยืนบนรถเองอ่ะ
พี่
ไม่เห็นเห็นมีไดมอนเฮดด้วยเขามี story อยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ก็มีก็ไม่ได้ไปเล่นไงพี่
อ๋อโอเค
ครับ อ๋อพี่โอมเขามาโทรโทรหาเรื่อง airdrop สี airdrop
ทำไมอ่ะ
เขาสงสัยดับเบิลเฮดไม่อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมใส่มาก็บอกอ้าวก็ไม่อยู่แล้วแค่พี่ครับไม่อยู่เขาก็ไม่ไปแค่นั้นเอง
เอออยู่ไม่อยู่ก็ได้กูกูจัดไว้มันก็ทำตามที่กูจัดนั่นแหละ
เออพี่โอมพี่โอมพี่โอมพี่พี่โอม
ฮะ
เดี๋ยวพี่โอมเป็นคนพี่โอมโทรคนมาพี่โอมเป็นคนโทร
โทรมาว่า
ไม่เขาสงสัยไงทำไมดับเบิลเฮดใส่ไปด้วยบอกว่าก็ไม่ไปก็ไม่ไปสิพี่ก็เล่นกันไปดิที่เหลือน่ะ
เออ
สีเขียวฝั่งดูด้วยนะครับแก๊งไหนมาเยอะแก๊งไหน
มาเลยมาเรื่องคุณ
จริง
ฝากฝากด้วยครับ
ก็เมื่อวานก็มีอีกเรื่องหนึ่งตอน
ครับ
ตอนที่ประเทศเพิ่งรีอะค่ะแล้วเหมือนตำรวจมันเด้งไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วก็ล่วงไปสิบสองอีกอะ
ครับ
ครับตอนนั้นในวอลรู้สึกว่าเพื่อนกำลังจะห่ออีกเคสหนึ่งแต่ว่า ตำรวจมันเด้งไปสิบสองพอดีแต่แต่เพื่อนปล่อยศพนะแต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าเขาจะโพสต์ทวิตก่อนว่าตำรวจสิบสองห่อได้ยังไง
อ่ะเขาบอกพี่แล้วเขาบอกพี่แล้วคืออันนี้หลังบ้านเช็คยังอะว่าสิบสองจริงหรือไม่สิบสองจริง
ตอนไหนตอนไหน
ตอนที่เนี่ยไงพี่เมื่อวานที่แต่ไม่ใช่บอกว่า
ตำรวจมันเด้งขึ้นเด้งลงเหรอคะ
ใช่
อ๋อเช็คแล้วเช็คแล้วมันเป็นการ cast ครับ
อะไรนะคะ
cast cast cast
cast
เราถอดเราถอดเท้าให้หน่อยดิ เออโหดูดีขึ้นเยอะเมื่อกี้หลอนจัด
สวัสดีพี่ก๊อฟพี่โน้ตด้วย
ครับ
ส
สวัสดีครับ
หลอนจัดเมื่อกี้หลอนจริงเออเขาดูดีขึ้นหน่อย
ตอนนี้พวกหนูก็
ไอ้เหี้ย
ตลอดจะมีแค่บางเรื่องที่แบบถ้ามันน่า
หลอนจัด
ก็มาคุยกันว่าจะเอายังไง
เอาจริงแจ้งได้เลยเพราะทีซีก็ประกบอยู่แล้วอ่ะ
เรื่องรถอะค่ะหนูแจ้งไปแล้ว
เอาตรงๆผมผมแจ้งเรื่องรถไปแล้วครับเพราะว่ามันมันมันน่าเกลียดเกินไปครับพี่
เขาไม่ได้เอารถไปเก็บอ่ะคือถ้าเกิด เขาเห็นรถเขาหลุดเขาก็น่าจะเอาอีกคันนึง
เพราะว่าเขาน้อง
แต่ว่าเห็น
คนหนึ่งมันอุ้มอยู่อ่ะมันเขายังเอา
เห็นเพื่อนบอกว่าเอารถมาไล่บัมมาไล่ยิง
อ่าเรื่องนั้นไว้ก่อนเอาเอาเอาทีอันเอาทีอันเดี๋ยวคุยเอาคุยให้เคลียร์ระดับไปก่อน
พี่บอกให้มาคุยเขายังไปเห็นบ้านนะบ้าน
ไม่มันไม่เห็นไงกูออกหน้าบ้านมึงมึงคิดฟ้องอย่างไรสัตว์พ่อไหม
เอาแม่
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่โน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเนี่ยมานี่บอลมานี่คุย
ครับพี่
คืออย่างนี้ พี่นะอันนี้พี่คุยกับซาเวดด้วยแล้วคุยกับเราด้วยนะอันนี้อันนี้พี่พูดในส่วนพี่ก่อน คือพี่มองว่าทั้งสองแก๊งตอนนี้ห้าวันผ่านมา พี่ว่ามันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเยอะครับหมายถึงว่าเรื่องผิดกฎประเทศค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับหนึ่งดังนั้นหากในเกิดในกรณีที่เปิดสงครามใบเนี่ยพี่มองว่าทั้งสองแก๊งสูญเสียแน่ ไม่ว่าสูญเสียคนหรือสูญเสียแล้วก็แล้วแต่พี่เลยมองว่าพี่อยากให้ทั้งสองแก๊งที่มีโอกาสเติบโตในเมืองนี้ต่อไปโดยเป็นแก๊งที่อยู่ในเมืองนี้แล้วแบบเป็นแก๊งใหญ่ที่สามารถ พัฒนาเมืองแล้วก็ทำให้ story สนุกยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยอยู่ต่อ พี่มั่นใจเลยถ้าเล่นสงครามใบเมื่อไหร่อ่ะต้องมีแก๊งหนึ่งแก๊งใดหายไปครึ่งหนึ่งแน่นอนอ่ะไม่รู้ว่าแก๊งไหนอ่ะแต่ต้องมีแน่นอนหรือรวมกันเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งแน่นอน ดังนั้นพี่บอกอย่างนี้ในมุมพี่อ่ะพี่ยังอยากให้เราเล่นต่อไปห้าวันผ่านมาเจออะไรไม่รู้ฝั่งบอลบอกเองว่าฝั่งผมไม่แจ้งผมโอเคผมรับได้
ครับผม
เรื่องไหนเกินเลยไปพี่บอกบอลแล้วว่าเออบอลก็เอาหลักฐานมาแจ้งพระเจ้าตามกฎประเทศไป
ผมไม่เคยแจ้งอะไรผมบอกเขาก่อนตลอดเตือนฝั่งเขาบอกให้ไปบอกฝั่งตัวเองด้วยนะผมก็ไม่อะไร
อ่ะทีนี้
อ่ะผม
ครับพี่อ่ะอ่าอ่าว่าไง
พอถามซาเวทหน่อยได้ไหมคิดจะแจ้งไหมผมผมไม่แจ้งเลยนะฝั่งคุณฝั่งคุณไม่มีใครโดนใบเลย อืมพระเจ้าก็ถามก็ผมก็ไม่อะไรผมก็บอกเออผมไม่อะไรก็คือไม่โดน ไม่ไม่เคยแจ้งใบใครสักคนในแก๊งเลยเรื่องด่านะไอ้เรื่องรถนี่ทั้งคู่ผมมองว่า
อืม
ส่วนเรื่องด่าผมผมผมไม่แจ้งแล้วสักอย่างเลย
อ่าด่าด่านี่คือทั้งคู่ถูกไหม
ผมปล่อยผ่านหมดผมปล่อยผมผมปัดทิ้งหมดเลยผมปัดทิ้งหมดเลย
เพราะเพราะมันก็มันร่วมอ่ะเข้าใจอยู่
ใช่ใช่มันก็มีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้วเรื่องแบบนี้มีอยู่แล้ว
คืออย่างนี้อ่ะในเมื่อบอลพูดอย่างเงี้ยพี่ก็บอกพี่ก็บอกที่บอกออกอ่ะออกคือสุดท้ายแล้วหลังจากวันเนี้ย พี่ขอแบบว่าเล่นโดยที่แบบให้มันสนุกจริงๆได้ป่ะแบบไอ้เรื่องบัฟอ่ะพี่บอกเลยมึงด่าสุดเลยไอ้เฮียไอ้สัตว์ควยอะไรเป็นเฮียอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเต็มที่ ไม่ผิดกฎเอาให้สุด
แต่แต่
อ่าแต่เออพ่อมึงตายแม่มึงตาย ไอ้ลาวลูกกะหรี่ไอ้พวกเนี้ย
ไอ้หน้าไอ้หน้า
เออไอ้หน้าผีอะไรพวกเนี้ยมึงก็รู้อยู่นะเว้ยว่าคำพูดเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แม่งแม่งไม่เท่นะเว้ยพูดออกไปอ่ะ
เหยียดเพศหรืออะไร
เออมันไม่เท่
ขอขอขอแค่อยู่ในกรอบแค่นั้นพอ
ใช่ ผู้พี่กับพี่โนขอแค่นี้เว้ยส่วนจะด่าหลุดมานิดหน่อยอ่ะถ้าหลุดมาจริงๆอ่ะมึงรู้ว่าหลุดมาใช่ป่ะมึงก็แค่แบบเฮ้ยขอโทษเมื่อกี้ผมพูดไปขอโทษครับ หลุดไปโทษทีอะไรเงี้ยพี่ว่าคำขอโทษมันไม่
ใช่ใช่ใช่แค่แค่นี้ไม่ไม่
มีสองวิธีหนึ่งคือ ขอโทษสองถ้ามึงคิดว่ามึงผิดจริงๆมึงรับผิดชอบตัวมึงเอง
อ่ะ
เมื่อวานอ่ะพี่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานแก๊งผมตอนนี้โดนใบส้มไปแล้วนะไอ้ลุกอ่ะก็คือหลุดด่าพ่อคำเดียวมันมัน
แจ้งตัวเอง
หน้าเวทีแล้วแจ้งตัวเองเลย
นั่นแหละเขาเรียกว่ามันรับผิดชอบตัวมันเอง
ใช่ ก็บอกแล้วว่าความแฟร์ในการเล่นอ่ะอย่างที่พี่บอกครับว่าของพวกนี้มันอยู่ที่คนด้วย พี่เข้าใจว่าต้องสองแก๊งอยากชนะกันครับแต่พี่มองว่า เราจบเรื่องนี้ไปเราขอโทษกันแล้วเราก็ยังเป็นคนอยู่ในเมืองเดียวกันอยู่ดีเว้ยอาจจะแบบ จะกิดกันในใจหน่อยนึงก็อาจถามว่ามีไหมอาจจะมีแต่เราคุยแล้วว่าเล่นเรื่องนี้จบเราต้องจบกันหมดแปลว่าเรื่องเก่าไม่การซื้อกันได้ มันก็เล่นกันอยู่ในเมืองกันอยู่ดีเว้ยดังนั้นหลังจากนี้ห้าวันอ่ะแล้วหลังจากวันนี้ไปพี่อยากให้เราเล่นกันสนุกกว่านี้ครับหากรอบให้ตัวเองหน่อยหลุดไปขอโทษก็จบเว้ยนอกจากว่าหลุดจนแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะเออแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะถ่ายหลักฐาน มาแทมาแจ้งพี่หรือแจ้งพระเจ้าได้เลยครับตามกฎประเทศพี่ย้ำครั้งนึงนะพี่อยากให้เราเล่นสนุกเว้ย
ค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ
ผมไม่มีอะไรซาเวตติดหรือเปล่าล่ะ
เออได้คุยกันหน่อยดิ
แก๊งติด
นี่พี่อยากให้คุยกันนะ
หรือเปล่า
พี่อยากให้คุยกันนะ
ไม่ติดนะผมปัดทิ้งหมดเลย
ไม่ได้ติดค่ะ คือหลังจากนี้ก็ฝากบอกน้องๆด้วยค่ะ
ฝั่งทางฝั่งซาเวตเหมือนกันครับ ก็คุยกันเอาก็ได้
เตือนกันตลอด
บอลครับผมขอถามนิดนึงถ้าสมมติว่าผมจะเอาคนออกนะครับ
เออเออเนี่ย ขอสลับคนได้ไหมบอล
ขอได้ปะ
อันเนี้ยผมคงให้ไม่ได้ครับ มันก็เป็นเหมือนกับการสับคนแล้วเอาทรัพยากรเข้ามาเพิ่มอะครับ
อ๋อคืออันนี้มันไม่ใช่ทรัพยากรครับคือมันเป็นสล็อตฟรีอะ
ไม่ได้เลยค่ะ
เขาเข้ามาไม่ได้เลยครับเพราะว่าเน็ตเขาเล่นไม่ได้อะ
อ่ะถ้าเป็นคนที่ไม่มาจากแก๊งไหนพี่ว่าก็ได้อยู่นะบอลอันนี้มุมพี่นะมึงจะมึงต้องการคนเล่นด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือมึงว่าไงน้อง อันนี้แต่มึงสิทธิ์ของมึง
มัน สล็อตฟรีอยู่แล้วสองคนนะครับ
อันนี้สิทธิ์อันนี้สิทธิ์ของมึงน้อง
ทางฝั่งผมก็มีสล็อตฟรีเหมือนกันนะครับ
มันมีมันมีปัญหาเรื่องเน็ตเหรอ
คนเลย
ใช่ค่ะเขา
ใช่ครับ
อันนี้เข้าใจได้อยู่ แต่ก็แล้วแต่บอลว่าจะจะยังไง
สับมึง
แล้วแต่ก็ได้ค่ะ
บอลสลับมึงบอลสลับด้วยไอ้นี่สลับด้วยเวลาคนละสองสล็อตง่ายดีแฟร์ๆเออ
แฟร์กันไป
อืมผมไม่คิดจะสลับอยู่แล้วครับ ว่าอย่าเดี๋ยวเล่นแบบนี้ไปเลย ลองลองแก๊งผมไม่เคยมา on ครบครับ ผมพูดตรงเลยงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปก่อนนะครับ
เชิญครับบอลขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เพราะเราอยู่ในสงครามกันอยู่
ไปสอดอด้วยพากูไปเอาอาวุธ
แต่เรื่องใบเรื่องอะไร
เดี๋ยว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 เรื่องเรื่องรถอ่ะ
ครับ
ไอเรื่องไอเรื่องรถอ่ะ
รถต่อจากนี้ก็น่าจะไปอบรมน้องๆเอาครับ
ไม่ไม่ไม่ไอเรื่องไอเรื่องที่รถที่รถเบิกรถมาไอปกติอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
รถอ๋อรถรถรถมึงหลุดไงรถปกติมึงหลุดแต่น้องมึงก็ยังเบิกรถมาเล่นอีก
มันบอกว่ามันล็อกครับ มีมีทางฝั่งมันอยู่มันกดล็อกครับเห็นอยู่
มันมันแต่คือ
น้องขึ้นรถลงรถได้ปกติ
น้อง ใช่น้องลงทุนขึ้นรถได้ปกตินะครับ
ค่ะ
ใช่มันน่าจะแบบ
เมืองมัน
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ใจ
แล้วแล้วคือเขายังเอาปกติอีกคันหนึ่งมาไล่ยิงปกติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นต่อไปนี้นะครับ
ขาอะ
เรื่องพวกนี้อะไรก็พยายามมีหลักฐานเป็นของตัวเอง
ใช่มีหลักฐานของตัวเองเก็บไว้ดีที่สุด
ได้ครับ
ถ้าไม่ไหวนะพูดแล้วอย่างอย่างที่บอกพี่อยากอยากอยากให้เริ่มสงครามไปกันเลยพี่ขอร้องละอันนี้พี่ขอนะแต่ถ้าถ้ามันไหวจริงๆก็ตามนั้นอะแล้วแต่เราพี่ก็อยากอยู่ในกรอบปะแยกย้ายดีกว่าเล่น story ครับ
ครับเชิญ
ขอบคุณนะครับ
เอ่อถ้ารถหลุดฝากซาเวตถ่ายรูป
ขอบคุณซาเวตด้วยครับถ่ายรูป
พิมพ์ป้ายทะเบียนหรือก็
ให้ด้วยนะครับ
ถ่ายถ่ายไปแล้วครับตอนแรกถ่ายถ่ายถ่ายแจ้งเลย
ก็เอาเบอร์บอลไว้ดิมีเบอร์บอลไหมล่ะก็ส่งไปให้เลยวันหลังอะง่ายดี
ได้ได้เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันเอาก็ได้ผมไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ได้ได้ได้น้องชาย
เออ
แต่หนูแจ้งไปแล้ว
ก็ถ้าถ้าถ้าแจ้งไปแล้วก็ตามกฎนะครับ ถ้าแจ้งไปแล้ว
ได้ความได้แต่เรื่องอื่นไม่ได้ไม่ได้แจ้ง
เออ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
หนู
ครับ
หนูกลัวแบบว่า คือกับ
แต่พี่ว่าเราถ้าเราไม่อยากได้ใบจริงเราก็ยกเลิกไปให้เขาก็ได้นะ ถ้าเราจะนั่นเขาอะอันนี้แล้วแต่แล้วแต่เราอะพี่ว่ามันยก
ลองลองลองเสนอยกเลิกไปก่อน
เออบอกว่าอันนี้หนู
เรายังไม่ได้เสนอเลย
หนูหนูไม่ติดใจอะไรแล้วค่ะ อะไรก็จบ
เอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวผม
ต้องคุยกับน้องๆ
ต้องต้องคุยกับคนในแก๊งครับเพราะว่าคนในแก๊งบางคนแบบผู้ใหญ่ในแก๊งเขาไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย
เออแล้วแต่มึงนั่นคือสิทธิ์ของมึงเว้ยนั่นคือสิทธิ์ของมึงนั่นคือสิทธิ์ของมึงมึงไปจัดการกันเองเลย
มันคือผมเป็น head จริงพี่แต่คือมันมีคนที่อายุมากกว่าผมอยู่อย่างนี้ผมก็ต้องปรึกษาเขาก่อนอะไรเงี้ยครับ นะครับขอบคุณครับพี่
กับบอลกับเอาจริงๆกับบอลหนูไม่ได้กลัวว่าเขาจะแบบหลุดอะไรเงี้ยเพราะว่าบอลน่าจะน่าจะคุมตัวเองได้แต่แบบน้องๆเขาอะ
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างค่อนข้างแบบ
ไม่น้องๆเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอย่าไปว่าเขาเลย
<laughs> ใช่ใช่
พอๆกันนะไอ้
นี่นี่หนูเตือน
ใช่มัน
เหี้ย
ตลอดหนูเตือนทุกไฟท์
พอกันอย่าไปว่าเขาเลย
ตอนเนี้ยหนูเตือนทุกไฟท์เลยว่าอย่าพยอย่าอย่าหลุด
แล้วเมื่อวานเมย์เขาให้ผมมาหาพี่เรื่องอะไรพี่บอกไหม
อ๋อไอ้เรื่องไอ้นี่ใบใบฮาคิไง
อ๋อครับ
คือคือมันพี่พี่จำกัดเหลือซื้อวันละใบบอสถืออย่างเดียวพี่ไม่ไม่ไม่สามารถตัดออกได้เพราะพี่เอาพูดตรงพี่จะจะทดลองไปเรื่อยของคู่มึงเนี่ยแหละเพราะว่ามึงก็ได้สิทธิเท่ากันอ่ะมึงเลือกที่ไม่ใช้เองไง
อ๋อครับผม
แล้วเรื่องอย่างที่พี่บอกเรื่องคนอ่ะมันเป็นสิ่งที่มึงต้องจัดการเองเว้ยออก มันไม่เกี่ยวกับพวกเขาหรือไม่เกี่ยวพวกพี่เพราะสล็อตมาสี่สิบเท่ากันหมดเว้ยคนไม่เข้าก็เรื่องของมึงอ่ะเพราะมันคือ
ครับพี่
story เว้ย มันจะแบบว่ามันจะให้กู
ครับ
nerf เขาเพื่อให้เขาเล่นกับมึงมันก็ไม่ได้เพราะสุดท้ายสิทธิในการเล่นเท่ากันอ่ะ
มึงต้องบริหารจัดการ
ครับพี่
เออ
เออ
เองอ่ะ
พี่คะเราเรื่องฮาคินี่คือแต่แบบมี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 แบบว่าเพิ่มราคาไหมหนูว่ามัน
ถูกไปอะพี่ไปละแสนอ่ะ
ทดลองทดลอง
รู้รู้รู้อนาคตมันเพิ่มอยู่แล้วอันนี้แค่ทดลองไง
อ๋อโอเคครับ
โอพีจัดเลยอ่ะ
มันอันนี้นี่ในมุมพี่นะมัน โอ พี สำหรับคนที่เสียเปรียบครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราคิดมองกลับกันนะถ้าเราเป็นคนที่มาสี่สิบเต็มไปกระทืบเขาในบ้านล่ะเรามอง
อ่าแล้วก็เป็น
อ่ะแล้วพี่แล้วพี่แบบไหนนะเราคิดว่าใบฮาคิดีปะ
ดีไหมเหรอถ้าในสถานการณ์ที่เราคุมเกมเราดี
ถ้าเราเป็นคน ได้เปรียบ อ่ะถูกปะล่ะพี่เลยบอกว่าตอนนี้ที่เรามองว่ามันโกงเพราะว่าเราเสียเปรียบเว้ย
ครับ
ใช่เสียแค่เรื่องจำนวนคนอย่างเดียวเลย
อ่ะก็ถูกไหมก็พี่เลยบอกไงว่าถ้าถ้ามองกลับกันถ้าเขาสี่สิบเราสี่สิบใบฮาคิก็มีเป็นเห็นเป็นแค่ฟังก์ชันหนึ่งที่เอาไว้สำหรับการทำให้ fight มันนานขึ้นเฉยๆนะ ถ้าเราคนเท่ากันสุดท้ายมันก็วัด fight อยู่ดีเผลอๆเขากดมาอ่ะสมมติเราสี่สิบเขาสี่สิบเขากดเองแท้ๆเราชนะ
อืม
fight เราอุ้มหมดหมดแทนยังได้เลยนะ
ตอนนี้สกอร์ที่ทาง่
ใช
สภานับเท่าไหร่อะครับ
เก้าต่อห้าครับ
สิบสิบต่อห้าพี่
สิบเหรอ
เก้าเก้า
สิบสิบสิบ
เก้าเก้านะ
เก้าหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าค่ะเก้า
สิบสิบพี่มันมีอวารอนด้วยอวารอนเนี่ยไม่ใช่
อวารอนไม่ใช่
อวารอนไม่ใช่ไม่ใช่ซาเวจครับ
เอออวารอนไม่ใช่พี่เก้าต่อห้า
สิบเก้าต่อห้าผมอัปเดตให้
เก้าห้าเก้าห้า
เก้าห้าพี่เก้าห้าเคลียร์แล้ว
ผมอัปเดตให้
โอเคครับถ้าไม่มีแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เออจัดการด้วยน้องมึงเตือนน้องๆเนี่ยระวังเถอะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
เออ
ได้ค่ะได้ขอบคุณครับ